สวัสดีครับ พบกับรายงานพิเศษพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือประจำปี 2557 โดยผมณัฐวัฒน์ วงศ์ปฏิมาชัยเป็นพิธีกรดำเนินรายการครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปฟังความรู้สึกของญาติบัณฑิตนะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับบัณฑิตที่ได้มารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้พี่มาส่งใครมารับปริญญาพี่
เอาวันนี้มาส่ง หลานมารับปริญญาครับสองคนนะฮะแล้วก็มากับพวกญาติๆครับ
อ๋อ อ๋อครับแล้วพี่คิดว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในงาน รับปริญญาเนี่ยพี่คิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ข้างใน สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกในนี้ผมว่าโอเคนะฮะการ จัดสรรสถานที่การจอดรถแล้วก็ที่พักให้กับญาติพี่น้องของบัณฑิตนะฮะก็โอเค
แล้วถ้าเกิดว่าพี่อยากจะให้ติชมหรืออยากจะให้เพิ่มเติมนี่พี่อยากจะติชมหรือเพิ่มเติมในส่วนไหนไหมครับ
สำหรับถ้าจะส่วนเพิ่มน่าจะเป็นของรถ ที่ขนส่งนะฮะน่าจะเพิ่มมาอีกสักนิดนึงเพราะว่าการ ขึ้นรับส่งของญาติพี่น้องของบัณฑิตมันจะแออัดมากเกินไปฮะ
มารับปริญญาใครครับ
วันนี้มารับปริญญาของพี่สาวค่ะ
แล้วเกิดวันนี้พี่อยากจะบอกอะไรกับ พี่สาวไหม
ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญสำหรับชีวิตของพี่เลยเนาะกว่าจะผ่านพ้นมาได้ก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆ แล้วก็ ก้าวไปในการทำงานที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ แล้วก็ขอให้มีความสุขใน วันนี้และวันต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ
พี่มารับปริญญาใครครับ
อ๋อ น้องกับพี่อะค่ะ ก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ ดีใจด้วยที่ได้รับปริญญา
อ๋อวันนี้ผมมารับปริญญาพี่สาวครับอยากจะบอกว่าพี่ครับเรียนจบแล้วนะครับขอให้ใช้สิ่งที่ได้เรียนมาให้เป็นประโยชน์นะครับผมขอแสดงความดีใจด้วยครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ามีหน่วยงานต่างๆที่คอยให้บริการในจุดต่างๆเนาะอย่างเช่นจะมีรปภ.ที่คอยดูแลในด้านความปลอดภัยมีตำรวจแล้วก็มีทีมงานแล้วก็มีรถให้บริการกับประชาชนด้วยนะครับระยะทางที่ผมมาผมก็ไม่รู้จักทางเนาะแต่ว่ามีป้ายบอกทางด้วยก็ถือว่าโอเคครับ
วันนี้พี่มารับปริญญาใครครับ
ลูกบ่าวครับผม ถ้าได้รับปริญญาพ่อภูมิใจมากที่สุดในชีวิตของพ่อก็ฝากฝังไว้กับลูกที่ อยากจะเห็นชุดปริญญาของลูกรู้สึกดีใจมากๆครับผมที่ได้มารับปริญญากับ ที่มหาลัยที่เชียงใหม่ครับผมดีใจมากๆเลยครับผมรู้สึกทางนี้บริการเป็นเยี่ยมเลยครับเป็นเลิศเลยครับผมรู้สึกว่าการต้อนรับอะไรก็ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม
และนี่ก็คือความรู้สึกของญาติบัณฑิตนะครับที่มาร่วมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือประจำปี 2557 แล้วกลับมาพบกับรายงานพิเศษในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือประจำปี 2557 ได้ใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับ
งานวิชาการและการแสดงศิลปวัฒนธรรมครั้งยิ่งใหญ่ อุดมการณ์สารสร้างคนดี 90 ปีแห่งความภาคภูมิใจ 1-4 ธันวาคม 2557 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่
1-4 ธันวาคมนี้ ร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 90 ปี
จากโรงเรียนฝึกหัดครู สู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พบกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ